เฮ้ย เฮ้ย นี่ เฮ้ย โอ้โห อื้อหือสวยสุดในย่านนี้
พยืนอยู่คนเดียวค่ะ
<laughs>
ไม่มีใครมาแย่งซีนเลยค่ะ
นี่ นี่นะครับ จากจังหวัดน่านเลยนะครับ วันนี้อยู่ที่บ่อเกลือนะ สวยมาก
ส่วนตัวมากเลยค่ะ ไม่มีใครมาแย่งเล่นน้ำเลย
เอ อ <laughs> เป็นไงบ้างดาว
หมดนี้เป็นฟินเวอ ร์
<laughs> โอ้โห สู้แดดไปเลยสิคะ นี
ไม่ร้อนเลยค่ะ
่
อากาศดีมากนี่
ดีดี
ดี
ดีที่ไม่ไหม้ <laughs> เฮ้ยแต่
เพื่อรูปสวย
เออ ฮอตจริงแม่
ร้อนแรงค่ะ
<laughs> อื้อหือแม่รู้ว่าทำเงี้ย
ไม่รู้
<laughs>
อย่าบอกแม่นะ
แต่แม่แชร์ทุกโพสต์เลยนะ
แม่เป็น เอฟ ซี ตัวยง
<laughs> เอ้ย ร้อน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 เอ้ยแสงแยงตา เอ้ย ฮะ
ขอห้าบาท
<laughs> เออใครเรียก ใครเรียก
ฮะ อะไรนะ
<laughs> อื้อหือหนึ่งสองหนึ่งสองเฮ้ย นี่
น้ำเย็นมาก
แล้วน้ำใสนะเห็นไหม
โอ้โหยังกับน้ำแข็ง
เออ มองเห็นด้านล่างด้วยนะ
ใช่
นี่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 เฮ้ยใสจริง แต่น้ำก็เย็นมากด้วยนะ เออ ไม่ คือ คือถ้าหน้าหนาวก็แนะนำให้ลงเล่นช่วงสายๆบ่ายๆเลย
เออ
เออ
ขนาดตอนนี้ตอนเที่ยงแล้วเนี่ยยังแบบโอ้โหเย็นเลย
เออ <laughs> มา มาถ่ายรูปหนึ่งสองไป
หนึ่ง
นี่
สอง สาม
นี่ นี่
สี่
นี่
ห้า หก
<laughs> เธอเป็นอย่าง
ท่ากระโพดท่าเนาะเออสาวน้อยร้อยท่าค่ะ
<laughs> เออ นี
บังแดดแดดทิพย์แดดทิพย์
่ <laughs> แดดทิพย์แดดทิพย์ <laughs> โอ้แดดมาแดดมาแดดมา โอ้ยโอ้ย
ห้าบาทห้าบาท
<laughs> แลคตาซอยห้าบาท
ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรโอ้โหมา
<laughs> โอ้โห ยกเหมือน
สองนิ้วเออ
เอ อ นี่นะครับ สู้ สู้ลมหนาวไปเลยสิครับนี่
จับเอวไปเลยสิคะเอ่
นี
อ
อื้อหือ นี่ให้ดูน้ำโคตรใส เห็นพื้นด้านล่างเลย
แล้ววิวด้านหลังสวยมากเลยนะวิวภูเขาเนี่ย
อืม อื้อหือ
แล้วก็มีเราอุ้ย่
นี เฮ้ย แต่ดาวสวยกว่าวิวว่ะ
อุ้ย
<laughs>
อยากดุดน้ำเด้
<laughs> กว่าจะได้รูปแต่ละรูป <laughs> สุดมาก นี่
ขึ้นทางไหนอะ
<laughs> มา มาขึ้นทางเดิม โอ้ย ดาวฟินเวอร์ <chuckles>